เมื่อเสียงเล็กๆ ถูกทำให้เงียบ แต่อัลลอฮ์จะทรงพูดแทนเขา น้องซาร่า เด็กผู้หญิงวัยเพียงไม่กี่ขวบจากประเทศมาเลเซีย เธอควรจะได้วิ่งเล่นในสนาม เธอควรจะได้หัวเราะในอ้อมกอดของพ่อแม่ แต่กลับต้องใช้ชีวิตในเงามืดแห่งความกลัว ไม่กี่วันก่อนเธอจะจากไป เธอเคยถามแม่ว่า ถ้าเขาทำหนูอีกล่ะคะแม่ จะเกิดอะไรขึ้นกับซาร่า แล้วไม่นานเสียงเล็กๆ ของเธอก็เงียบลงตลอดกาล ไม่มีอีกแล้วเสียงหัวเราะใสๆ ไม่มีอีกแล้วคำเรียกอ้อน เหลือเพียงคำถามและน้ำตาของคนทั้งประเทศ อัลลอฮ์ตรัสว่า และอย่าได้คิดว่าอัลลอฮ์ทรงเผลอลืมสิ่งที่บรรดาผู้อธรรมได้กระทำ ไม่ว่าบนโลกนี้จะมีใครพยายามปิดบังความจริงแค่ไหน อัลลอฮ์จะทรงคืนความยุติธรรมให้เสมอ ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ และสำหรับเด็กที่ถูกอธรรม สวรรค์คือที่พำนักตลอดกาลของพวกเขา ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ผู้ใดไม่เมตตาผู้น้อย และไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ เขาไม่ใช่พวกเรา วันนี้บทเรียนของน้องซาร่าบอกเราว่า อย่าเมินเฉยต่อความทุกข์ของใคร แม้จะเป็นเพียงเสียงที่แผ่วเบา เพราะบางครั้งความเงียบนั้นคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังก้องที่สุด จงจำไว้ค่ะว่าไม่มีใครหลุดรอดจากสายพระเนตรของอัลลอฮ์ และในวันหนึ่งความยุติธรรมของพระองค์จะสมบูรณ์ ทั้งต่อผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ อินนาลิลลาฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ขออัลลอฮ์เมตตาน้องซาร่า และให้เรื่องนี้ปลุกหัวใจเราทุกคน ให้ลุกขึ้นเป็นกำแพงที่ปกป้องเสียงเล็กๆ ก่อนมันจะเงียบไปตลอดกาล เสียงเล็กๆ อาจเงียบลง แต่อัลลอฮ์จะทวงคืนความยุติธรรมให้เสมอ อินชาอัลลอฮ์